รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hello AEC รายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ และในวันนี้นะคะเราอยู่ที่เจษฎาเทคนิคมิวเซียมค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ ต้องบอกว่ามีบทบาทมากมายหลายด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนะคะ หรือว่าจะเป็นนักคิดในคอลัมน์ภาคภูมิชวนคิดของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจค่ะ และท่านนี้นะคะก็คือดรภาคภูมิเดชสกุลฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้แง่คิดดีๆ
อืม
จากดรเยอะมากมายเลยนะคะส่วนวันนี้เห็นบอกว่าขอเรื่องเบาๆ
ขอบคุณครับ
สบายๆหน่อย
ครับ
วันนี้จะคุยเรื่องอะไรคะ
ก็ไหนๆมาอยู่ museum ตั้งหลายอาทิตย์แล้วก็จะพาเที่ยวเจษฎาเทคนิคมิวเซียมนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องได้ไหม
ค่ะ อ่า ต้องบอกว่ารถของที่นี่เนี่ยมีหลายประเภทหลายแบบมากเลยมีการแบ่งประเภทของรถยังไงบ้างอะคะ
อ่า ครับ ก็จริงๆแล้วประเภทของรถยนต์เนี่ยมีอยู่หลากหลายชนิดเลยแต่ว่าที่พลาดไปไม่ได้คือใครๆก็ต้องมามาแล้วก็ถ่ายรูปด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือรถด้านนี้เลยนะครับ
นี่
อันนี้เป็นรถตระกูล bubble car หรือการ์ตูน
ค่ะ
bubble car หรือ cartoon car นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนเอ่อเอ่อคนเยอรมันเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
micro car แต่คราวนี้พอช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเป็นสงครามเย็น
อืม ค่ะ
ชาวอเมริกาเนี่ยเขาอยาก discredit ทำให้คนเยอรมันเสียใจหน่อยหนึ่งเขาเลยบอกว่าอันนี้เป็นแค่ bubble เป็นฟองสบู่
อืม โถ
แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นฟองสบู่หรือว่าจะเป็นการ์ตูนก็ตามผมก็ยังรักเขาอยู่ดีนะนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็ยังใช้งานได้ยังขับได้อยู่ใช่ไหมคะ
คนน่ะชอบสงสัยเพราะว่าเอ่อทั้งพิพิธพิพิธภัณฑ์รถเก่าของทั้งโลกเนี่ย
ค่ะ
จะถูกแบ่งรถไว้สามสถานะ คือภายนอกดูดี แล้วก็ขับได้
อืม
ภายนอกดูดีแต่ขับไม่ได้
อ่า
อันที่สาม
ค่ะ
ดูไม่ได้เลยทั้งภายในและภายนอก แต่รถของเรานี่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าขับได้อยู่นะครับ
ค่ะ ภายนอกก็ยังดูดี แล้วก็ยังสามารถที่จะขับได้ด้วย
ก็สิบสองสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเอ่อยังใช้รถที่เนี่ยทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ คันเนี่ยร่วมกับทางททท.และกองทัพบกในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มจากตรงลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านลาดดำเนินนอกกลางและในผ่านสนามหลวง
ค่ะ
แล้วก็ในบางส่วนก็ไปถึงเยาวราชด้วย
ค่ะ
แล้วก็วนให้ประชาชน
อื ม
ที่เคารพรักทุกท่านเนี่ยชื่นชม
ค่ะ โอ้โห ทุกคนก็ได้มาร่วมถ่ายรูปด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้มาเฉลิมพระเกียรติด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
พูดถึงนะคะ ดร.ภาคภูมินะคะ ก็มีบทบาทหลายด้านอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นนักคิดนะคะ แต่ว่าอย่างในมุมที่เราจะตอบแทนสังคมเนี่ยค่ะ อย่างในส่วนของพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยมีการตอบแทนสังคมอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้เรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดหรอกว่าธุรกิจไหนต้องตอบแทนสังคมนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการธุรกิจทุกท่านเนี่ยคิดจะตอบแทนสังคมหมดเลย แต่ว่าด้วยวิธีการไหนก็ตาม
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราขายเหล้าสุราเนี่ย แต่เราอยากตอบแทนสังคมอ่ะมีใครเอาเหล้าหรือสุราที่ตนตนเองผลิตหรือขายเนี่ยเอาไปให้คนยากไร้มากบอกมันไม่ดี ดังนั้นเขาก็อาจจะให้ผ้าห่มแทน เหมือนเหมือนธุรกิจของที่บ้านผมเนี่ยทำเรื่องรถดับเพลิงและรถกู้ภัย
อืม ค่ะ
แต่ว่าผมก็เปิดยานพาหนะที่คุณพ่อผมคุณเจษฎาเดชสุกุฤทธิ์ที่ท่านชื่นชอบนะครับก็เปิดมาได้สิบกว่าปีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วคนก็ถามเยอะเปิดวันไหนปิดวันไหนบ้างก็เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะครับ
อ๋อ โอ้โห เปิด เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ แล้วก็ยังสามารถที่จะให้คนเข้ามาชมได้ฟรีอีกด้วย
ฟรีด้วย คือพิพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยนอกจากอยู่กับที่แล้วเนี่ยยังไปถ้าเกิดท่านไม่พร้อมมาที่นครปฐม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราจะไปหาท่านเองก็ได้ โดยเฉพาะในวันสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัน สิบสอง สิงหาที่เพิ่งผ่านมาและก็เร็วๆนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องงานวันห้าธันวา
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ค่ะ
นะครับ ก็คงต้องใช้รถแห่ให้สมพระเกียรติแล้วก็ทำมาหลายปีร่วมกับทางกองทัพบกและททท.ครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเจษฎาเทคนิคมิวเซียมเนี่ยมีการวางแผนหรือว่าเตรียมความพร้อมในเรื่องของ ซี เอส อาร์ เมื่อจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไรคะ
ก็คงเหมือนกับธุรกิจอื่นๆที่เขาก็ต้องวางแผนกันแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเอ่ออาเซียนขึ้นมาเนี่ยคนที่จะเข้ามาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยคงไม่ใช่มีแต่คนไทย เพราะทุกวันนี้ก็ได้ไม่ได้มีแต่คนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
มีชาวฝรั่งเศสชาวเยอรมันฝรั่งชาวต่างชาติเขาเจอในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มากัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับ สถานที่ของเราเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนแล้วก็ย้ายที่นะครับ โดยใช้พื้นที่ประมาณ
อืม
สามสิบ ไร่ แต่ก็อยู่ใกล้ๆมิวเซียมเดิมนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คงต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของอาคารแล้วก็การ จัดหมวดหมู่ของยานพาหนะให้มันเข้าที่เข้าทางกันมากกว่านี้เหมาะกับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะต้องยอมรับอย่างนึงว่าคนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือ
อืม อืม
เราอ่านปีละแปดบรรทัดเท่านั้นเอง
น้อย น้อยจังเลย
ซึ่งซึ่งคาดว่าตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นยังยังทำเช่นนั้นอยู่ก็ได้สำหรับบางท่านดังนั้นเนี่ยการถ่ายรูปหรือการมีป้ายแค่แค่ป้ายแค่เล็กๆน้อยบรรทัดหน่อยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นการให้ความรู้ที่เหมาะสมกว่า
อืม
สื่อสื่อบางสื่อที่ใช้ในการให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นทีวีจอแบนแล้วฝังเข้าไปเป็นทัชทัชทัชสกรีนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
อืม ค่ะ อืม สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะตอบแทนสู่สังคมต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน
อืม วันก่อนวันก่อนไปเจออาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ท่านก็แนะนำดีเลยบอกว่าการที่เอารถมาซุกซุกซุกไว้อย่างเงี้ยมันจะมี
ค่ะ อืม
เฉพาะคนกลุ่มเดียวที่รักรถยนต์แล้วมาที่มิวเซียมของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่าเราก็อยากทำแต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยเราจะย้ายมิวเซียมแล้วแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกันอะเดินไปสองนาทีก็ถึงละ
ค่ะ แต่จะมีการจัดหมวดหมู่กันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อย่างอย่างชัดเจนและใช้พื้นที่เนี่ยประมาณสามสิบไร่ซึ่งถือว่าเยอะมาก
อืม
นะครับ
รับรองว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นแหล่งความรู้สำหรับเยาวชนสำหรับประชาชนรวมถึงเพื่อนบ้านชาวต่างชาติของเราด้วยอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ครับ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดร.ภาคภูมิ เดชสกุลฤทธิ์และสถานที่แห่งนี้นะคะ เจษฎาเทคนิคมิวเซียมค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ